ครับจากการที่กนง.มาประกาศลดดอกเบี้ยนะครับมาเพื่อที่จะทำการคือเวลาลดดอกเบี้ยเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเอาง่ายๆคือเหมือนเวลาที่ผมมีเงินนะครับแล้วผมบอกว่าถ้าใครมากู้ฉันจะคิดดอกเบี้ยเท่านี้นะครับถ้าตอนที่คนต้องการเงินเยอะๆเขาก็จะมากู้ผมโดยที่ดอกเบี้ยเนี่ยผมคิดแพงเขาก็เอานะครับแต่การที่ผมประกาศลดอัตราดอกเบี้ยนั่นคืออะไรนั่นคือมันไม่มีคนมากู้ผมก็เลยเชื้อชวนโดยการที่บอกว่าโอเคมากู้ฉันนะจากเดิมเมื่อก่อนเนี่ยคิดดอกเบี้ยร้อยละ 5อันนี้ก็ลดลงมานะครับเมื่อวานนี้กนง.ก็ลดลงมาอีกดอกเบี้ยของประเทศไทยจาก 0.75 มาเหลือ 0.5% นะครับ นั่นก็คือแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลเองเนี่ยพยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการให้คนเนี่ยกู้เงินเพื่อจะไปจับจ่ายใช้สอยอาจไปซื้อบ้านซื้อรถขยายกิจการนะครับในทางกลับกันคือ เวลาที่ลดอัตราดอกเบี้ยมันลดทั้งเวลาที่เราไปกู้เงินคนอื่นกับเวลาที่เราเอาเงินไปฝากนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยเราเงินไปฝากธนาคารเราได้ดอกเบี้ยที่สูงเราก็อยากเอาเงินไปเก็บไว้ในธนาคารแต่ปัจจุบันเนี่ยพอเราไปฝากปุ๊บโอ้โหดอกเบี้ย 0.5 เนี่ยเราก็ไม่ได้ยั่วยวนหรือเราก็ไม่ได้อยากจะเอาเงินไปฝากถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะกระตุ้นให้คนไม่อยากไปฝากเงินแล้วก็เอาไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นที่มีความเสี่ยงสูงขึ้นมาจะเป็นหุ้นกองทุนตราสารหนี้ต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งเอาเงินออกมาใช้นั่นเองครับทีนี้เรามาทำความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับตัวดอกเบี้ยก่อนนะครับเราจะคุ้นเคยกับมันตอนที่เราจะซื้อบ้านตอนที่เราจะซื้อรถตอนที่เรารูดบัตรเครดิตตอนที่เราผ่อนชำระสินค้านั่นเองนะครับซึ่ง อัตราดอกเบี้ยเนี่ยหรือดอกเบี้ยเนี่ยเขาจะมีอยู่2แบบ เขาเรียกว่าเป็นดอกเบี้ยคงที่ก็คือว่าพอกู้แล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าโอเค คุณกู้ด้วยวงเงิน100บาทดอกเบี้ยคงที่ที่ 2% คุณต้องใช้คืนภายใน10เดือนวิธีการคือคุณก็เอาอัตราดอกเบี้ยคูณกับเงินต้นแล้วก็ไปคูณกับจำนวนเดือนที่คุณจะต้องจ่ายนะครับหารออกมาคุณก็จะรู้เลยว่าแต่ละเดือนเนี่ยฟิกเลยคุณจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับเหมือนเราซื้อบ้านหลังหนึ่งราคา5ล้าน ผ่อน30ปี แบงก์ก็จะบอกว่าโอเคคิดดอกเบี้ยคงที่ที่กี่เปอร์เซ็นต์คุณก็จะสามารถเอาดอกเบี้ยไปคูณกับเงินต้นนะครับแล้วก็หารเป็นจำนวนต่อเดือนออกมาได้เลยอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นดอกเบี้ยคงที่นะครับกับอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นดอกเบี้ยลอยตัวนะครับก็คือว่า หรือตัวที่ชื่อว่า floating rate นะครับก็คือมันจะถูกแปรผันตามการประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือรัฐบาลที่ประกาศออกมาอย่างเช่นเมื่อวานนี้นะครับที่ประกาศออกมาโดยเขาจะบอกว่าอัตราดอกเบี้ยกลางอยู่ที่เท่านี้นะครับแล้วแต่ละธนาคารก็จะไปใช้กลยุทธ์ทางการค้าในการปล่อยกู้เองนะครับเราจะได้ยินอยู่3คำที่ได้ยินกันบ่อยมากก็คือ MLR MOR แล้วก็ MRR นะครับบางแบงก์ก็จะบอกว่า MLR -1 MLR +1 อันนี้คืออะไรนะครับผมจะบอกให้คืออัตราพวกนี้เป็นอัตราที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ของแต่ละเวลานะครับเช่น ความฝืดของเงิน ความเฟ้อของเงินนะครับ ซึ่ง เวลาที่เราไปกู้เงินก็ต้องเช็คดีๆนะครับ เอาตัวแรกก่อนคือ MLR ย่อมาจาก Minimum Loan Rate นะครับ ก็คือชื่อก็บอกอยู่คือเป็น loan rate นะครับ อันนี้จะเหมาะกับการที่พวกเจ้าของกิจการ หรือพวกที่เป็นลูกค้าที่มีประวัติชำระดีๆมานะครับ แล้วก็ไปทำงานกู้เงินเพื่อที่จะอาจจะไป ซื้อเครื่องจักรขยายกิจการซื้อโรงงานลงทุนในการซื้อที่ดินนะครับ ก็จะนิยมเป็นแบงก์จะปล่อยให้กับเจ้าของกิจการ หรือผู้ที่มีประวัติดีแล้ววงเงินใหญ่ๆเนี่ยแล้วมีกำหนดใช้หนี้ที่ตรงเวลานะครับ ชัดเจนเนี่ยอยู่ที่เป็น MLR นะครับ อันที่ 2 คือ MOR อันนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้ยิน เพราะว่าย่อมาจาก minimum overdraft rate นะครับ overdraft หรือ OD นั่นเอง ถ้าเกิดใครรู้เรื่องการเงินจะรู้ว่า OD ก็คือเหมือนการเบิกเงินเกินบัญชีนะครับ สมมุติว่าเราเป็นเจ้าของกิจการเรามีบัญชี กระแสรายวัน หมุนอยู่ที่ 100,000 บาท แบงก์ก็จะบอกว่าโอเค คุณกรณีที่คุณมีสภาพฝืดแล้วคุณอาจต้องการใช้เงินเร่งด่วนในวันนั้น คุณสามารถที่จะใช้เงินได้เกินบัญชี 100,000 บาท อาจจะเป็นอีก 50,000 บาท ก็เป็น 150,000 บาท เพราะฉะนั้นในส่วนต่างที่คุณหยิบใช้เพื่อเกิดสภาพคล่อง เช่น ต้องจ่ายค่าแรงคนงานไปก่อน ต้อง ซื้อของเข้ามาติดตั้งกิจการก่อนรอเก็บเงิน อันนี้เขาจะเรียกว่าเวลาเบิกเงินเกินกับเงินที่เราฝากไว้ในกระแสรายวันนั่นเองเขาเรียกว่า OD นะครับนี่ก็เป็นดอกเบี้ยที่ก็ชื่อก็บอกก็น่าจะเหมาะกับเป็นเจ้าของกิจการที่ต้องการเงินสินเชื่อออกมาหมุนนั่นเองนะครับ ซึ่ง อีกตัวสุดท้ายที่เราจะค่อนข้างได้ยินกันบ่อยนะครับ ที่เราเป็นรายย่อยชื่อว่า MRR หรือชื่อว่า Minimum Retail Rate ก็คือจะ Retail ก็คือลูกค้าอย่างพวกเรานะครับ ลูกค้ารายย่อยก็จะเวลาเราได้ยินเวลาที่เราไปกู้ซื้อบ้านซื้อรถ หรือบัตรเครดิต หรือบัตรกดเงินสดนะครับ ก็จะเหมาะกับเป็นสินเชื่อที่มีสภาพคล่องสูง การพิจารณาเนี่ยไม่ได้ซับซ้อน ใช้การประเมินความเสี่ยงที่ไม่ยุ่งยาก เช่น เวลาไปกู้ก็ใช้สลิปเงินเดือนบ้างใช้สมุดบัญชี statement ต่างๆ เพื่อจะวิเคราะห์ว่ามีความเสี่ยงในการคืนน้อยเท่าไหร่นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอย่าง MRR เนี่ยส่วนมากก็จะเป็น rate อัตราดอกเบี้ยมาตรฐานที่ค่อนข้างจะสูงที่สุด เพราะว่าจะเห็นว่าก็มีอัตราความเสี่ยงที่สูงกว่าทั้ง2แบบ 2 แบบเนี่ยจะเน้นพวกที่แบบ เป็นลูกค้าประวัติดี ลูกค้าที่เป็นเจ้าของกิจการที่มีอันนี้การชำระนะครับ ทีนี้นอกจากนี้แล้วนะครับ เวลาที่เขาประกาศออกมาเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าทำความเข้าใจก่อนว่า เขาไม่ได้ธนาคารพาณิชย์ที่จะประกาศออกมา จะต้องชัดเจนต่อหน้าเว็บไซต์หรือว่าต่อหน้าหนังสือชี้แจงให้กับลูกค้าเนี่ยรู้เพื่อจะได้เปรียบเทียบได้ว่าฉันจะเดินเข้าไปแต่ละแบงค์เพื่อจะไปกู้แบงค์ไหนดีนะครับอ้าวคุณนิดก็ในเมื่อมันมีประกาศมาตรฐานอยู่แล้วนี่ว่าดอกเบี้ย MLR MRR MOR เท่าไหร่ถูกครับ แต่แต่ละแบงค์เนี่ยสามารถเอามาเป็นตัวอ้างอิงแต่ไม่ได้เท่ากันก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างคุณกู้ซื้อบ้านหนึ่งหลังราคา1ล้านบาท ธนาคารหนึ่งอาจจะบอกว่าโอเคเราคิดอัตราดอกเบี้ยลอยตัวคุณแบบ MRR -1 นั่นก็คือถ้าเกิดตอนนั้นเขาประกาศดอกเบี้ย MRR ออกมาคือ 5% ลบ1ก็คือเหลือ 4% ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้ดอกเบี้ยที่ 4% ในเช่นเดียวกันคุณเดินไปอีกแบงก์หนึ่งเขาบอกคิดดอกเบี้ย MRR ใจปั้มเลยลบ2นั่นหมายความว่าถ้าตอนนั้นประกาศออกมาดอกเบี้ย MRR 5% ของ ธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะลบไป2ก็คือคุณจะจ่ายดอกเบี้ยแค่ 3% นั่นเองนะครับก็อันนี้คือเราจะได้เอาไปเปรียบเทียบได้ข้อที่2คืออย่าลืมว่าถ้าเราไปกู้แบงก์เดียวกันในอัตรา MRR เท่ากันก็ได้นะครับแต่ลูกหนี้คนละตัวกันอาจจะไม่ได้ดอกเบี้ยที่เท่ากันก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับเอ๊ะทำไมเราก็ไปกับนายคนนี้ทำไมเราก็ใช้ MRR rate เดียวกันแต่ทำไมดอกเบี้ยไม่เท่ากันแบงก์จะมองอย่างนี้ครับธนาคารจะมองถึงความเสี่ยงด้วยนะครับอย่างเช่นผมบอกว่าผมไม่มีความเสี่ยงเลยเป็นลูกค้าประวัติดีเลย ผมไม่กู้คุณผมไม่กู้ธนาคารอื่นก็ได้กับอีกคนหนึ่งลูกค้าประวัติอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เวลาไปกู้เนี่ยธนาคารก็มองว่ามีความเสี่ยงสูงเพราะฉะนั้นเขาจะคิดอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นมาหน่อยเพื่อเวลามีปัญหาเขาจะมีเงินที่เป็นดอกเบี้ยเป็นการ กำจัดความเสี่ยงนั้นไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคน2คนเนี่ยเข้าไปในแบงก์เดียวกันดอกเบี้ย MRR เท่ากันแต่ อัตราดอกเบี้ยที่แต่ละคนได้อาจจะไม่เท่ากันอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับ ทีนี้มีทริคนิดนึงคืออย่างที่ผมบอกไปคือ MLR MOR MRR MLR เนี่ยจะได้อัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างถูกบางทีเนี่ยเวลาเราไปกู้เนี่ยเขาจะเน้น MLR ให้กับผู้เจ้าของกิจการเราอาจจะลองถามเขาดูก็ได้ว่าเราเข้าข่ายนั้นหรือเปล่าซึ่งเราอาจจะได้ดอกเบี้ยที่ค่อนข้างต่ำนะครับในเรทการกู้ในครั้งนั้นนั่นเองนะครับแล้วก็การคิดดอกเบี้ยนอกจากการคิดคงที่แล้วก็ลอยตัวเนี่ยมันก็มีการคิดดอกเบี้ยที่เราจะได้ยินกันอีก2แบบด้วยกันนั่นคือดอกเบี้ยที่ชื่อว่าเป็นดอกเบี้ยคงที่เลยก็คือ ฟิกไปเลยนะครับเช่นผมบอกว่าดอกเบี้ย 5% ขอผ่อนชำระ10เดือน ผมไปกู้เงินคุณมา100บาทดอกเบี้ย 5% นะครับก็คือกลายเป็นดอกเบี้ยต้นทุนคูณกับดอกเบี้ยคุณก็จะรู้ว่าคุณจะต้องจ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะครับกับอีกแบบนึงคือเขาเรียกว่าเป็นแบบ effective rate ก็คือลดต้นลดดอกนั่นหมายความว่าเวลาเราซึ่งลดต้นลดดอกเนี่ยจะเหมาะกับที่เป็นบ้านแล้วก็เงินเยอะๆนะครับหมายความว่ายิ่งปกติคุณกู้100เขาบอก 5% ก็คือ105บาทแต่คุณคิดภาพว่าถ้าต้นคุณลดลงไปเหลือ90บาท80บาท70บาท60บาทอัตราดอกเบี้ย 5% มันก็จะถูกลดลงไปด้วยนะครับแบบนี้ครับก็คือเขาเรียกว่าเป็นแบบลดต้นลดดอกเพราะฉะนั้นเวลาเขาผ่อนบ้านเขาเลยบอกว่าให้เราพยายามที่จะ โปะเงินต้นให้มากที่สุดเพื่อให้ดอกเบี้ยมันลดลดลดลงมาอีกนั่นเองนะครับก็จะเป็น2แบบครับก็เวลาที่เราจะไปกู้แบงก์เรามีสิทธิ์ที่เราจะเลือกนะครับว่าธนาคารไหนดีหรือว่าอัตราดอกเบี้ยแบบไหนที่จะได้ประโยชน์กับเรามากที่สุดก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ย อาจจะให้ความสนใจกับข้อละเอียดรายเล็กรายน้อยหรือเป็นดอกจันเล็กๆที่เราไม่ค่อยได้อ่านกันดีๆนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไว้คือในยุคนี้ในยุคที่เงินเฟ้อติดลบนะครับเขาพยายามจะปล่อยกู้ให้คุณแล้วก็พยายามให้คุณฉับจ่ายใช้สอยในการซื้อบ้านซื้อรถจะเห็นปัจจุบันเนี่ยโอ้โหราคาบ้านนี่ถูกมากนะครับราคารถก็ตกลงมามากนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเรานั่นเองนะครับก็ผมเอาเคล็ดเล็กเคล็ดน้อยมาฝากนะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าผมนิษณาเกียรติทองคำสวัสดีครับ